ใครคนนั้นจะคอยมาทำให้เธอ
ตอนนี้เราจะเดินทางไปที่ต้นจามจุรียักษ์นะครับ อยู่ที่เกาะสำโรงนะครับ ต้นจามจุรียักษ์ต้นไม้ใหญ่นะครับ ทางไปต้นจามจุรียักษ์นะครับก็จะผ่านวัดถ้ำเสือนะครับ แล้วก็ผ่านมีนาคาเฟ่ด้วยนะครับ
นาคาเฟ่หนูยังไป
โอเค ไปมาแล้วไง
อ๋อหนูจำได้แล้วมีนาคาเฟ่
ได้ไหมที่ผ่านก็ไม่มีน้ำตาเธอ และปัญหาอะไรก็ตามแต่เธอยังสวยและคงงดงาม
นี่นะครับ พอเราเลยมีนาคาเฟ่มานะครับ ให้เรา ตบไฟเลี้ยวซ้ายเลยนะครับ เราจะเลี้ยวข้ามสะพานซ้ายมือไปนะครับ ทีนี้ก็ ยิงตรงเลยนะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายข้ามสะพานไปต้นจามจุรียักษ์กันนะครับ ข้ามสะพานไปเลย แล้วก็ตรงอย่างเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นทางชนบทนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นวิวข้างทางนะครับ เดินทางไปอีกประมาณสักน่าจะ10 กิโลนะครับ ก็จะถึงแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็เหลืออีกประมาณสัก 5 กิโลนะครับ ก็จะถึงต้นจามจุรียักษ์กันแล้วนะครับ
ความจริงที่ฉันกลัว กลัวการไม่มีเธอ กลัวถึงวันนี้มันเดินนาน ที่เราได้รู้
นี่นะครับ เราก็ มาถึงกันแล้วนะครับ ต้นจามจุรียักษ์นะครับ โอ้ ที่จอดรถกว้างขวางมากเลยนะครับ นี่นะครับ ต้นจามจุรียักษ์นะครับ ตอนนี้อยู่ที่ไหนลูก ต้นจามจุรียักษ์ใช่ไหมคะลูก ต้นใหญ่ไหม ไหนต้นจามจุรีอยู่ตรงไหนลูก ต้นใหญ่มากนะครับ คนเยอะนะครับวันนี้ เราอยู่ที่ไหนกันครับลูก ต้นจามจุรียักษ์ สวยไหมคะลูก ไหนต้นจามจุรีอยู่ไหน ชอบไหมครับลูก ไปเข้าไปดูกัน เดินเข้าไปดูลูก เราอยู่ที่ต้นจามจุรียักษ์นะครับ ตอนนี้ น้องบัวพาเข้าไปดูนะครับ ต้นใหญ่ไหมคะลูก น้องบัว ต้นใหญ่ไหมคะลูก ไหน ไหน เย็นสบายไหมลูก ฮะ สวยไหม ต้นใหญ่มากเลยนะครับ
ต้นจามจุรีค่ะ
ต้นจามจุรียักษ์ใช่ไหมคะลูก เย็นไหมคะที่นี่
เย็นค่ะ
ชวนเพื่อนๆมาดิ
เพื่อนๆอย่าลืมมานะคะ เย็นสบายมาก
ที่ต้นจามจุรียักษ์
ดียักษ์
บ๊ายบายยัง
บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องน้องบัวพาเที่ยวด้วยนะคะ